ฝนที่ตกติดต่อกันหลายวันนะครับในช่วงก่อนทำให้มีปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนกิ่วคอหมาซึ่งอยู่ในจังหวัดลำปางกว่า สี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร เจ้าหน้าที่กรมชลประทานได้เปิดเผยว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งฝนหยุดตกมีปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนกิ่วคอหมาซึ่งอยู่ในอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางเพียงวันละหนึ่งล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นส่วนในช่วงที่มีฝนติดต่อกันหลายวันเมื่อเดือนก่อนมีปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนถึงวันละ สิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งทำให้ปริมาณน้ำในเขื่อนเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความจุของเขื่อนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งได้ระบายส่งไปยังเขื่อนกิ่วลมและรักษาระบบนิเวศของลำน้ำวังวันละ หนึ่งจุดเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรอีกส่วนหนึ่งได้ปล่อยลงคลองส่งน้ำให้พื้นที่ปลูกข้าวนาปีกว่า แปดพันห้าร้อย ไร่วันละ หนึ่งจุดแปด ล้านลูกบาศก์เมตร ทางนี้การปล่อยน้ำเข้าสู่เขื่อนกิ่วลมซึ่งยังมีปริมาณน้ำน้อยอยู่นั้นจะช่วยให้การอุปโภคบริโภคและพื้นที่การเกษตรใต้เขื่อนกิ่วลมกว่า ห้าหมื่น ไร่ในช่วงฤดูแล้งและยังส่งน้ำให้กับประปาส่วนภูมิภาคในการผลิตน้ำประปาให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองลำปางด้วยซึ่งคาดว่าจะเพียงพออย่างไรก็ตามได้ขอให้ประชาชนช่วยกันใช้น้ำอย่างประหยัดและรู้คุณค่าด้วย